กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับได้ด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปพูดกันถึงเรื่องน้องLISAละกันนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า มีใครคิดแบบเราบ้างไหมเกี่ยวกับ LISA BLACKPINK คืออยากจะรู้ว่ามีใครคิดแบบเราว่าหลังจากที่ลิซ่าได้ไปเป็น mentor สอนเด็กๆในรายการ Youth With You แอบรู้สึกว่าตั้งแต่ อี พี ที่ต้องสอนผ่านวิดีโอคอลเสื้อผ้าหน้าผมลิสสวยมากบอกไม่ถูกแต่ให้ความรู้สึกที่ดูโตขึ้นให้อารมณ์เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทางการนิดๆตัดกับผมหน้าม้าสีดำอย่างสวยซึ่งเราชอบมากๆแถมเมคอัพที่สวยขึ้นเรื่อยๆทุก อี พี ด้วยพูดถึงเรื่องสีผมคือจำได้ว่าช่วงเดบิวต์แรกๆที่ในวงจะชอบแซวลิสประมาณว่า เดี๋ยวจะแอบใส่ยาย้อมผมสีดำในแชมพูเราจะได้เห็นลิสลุคผมดำสนิทจากภาพที่เป็นแฟน edit ตลอดตลอดไม่ก็สีเข้มสุดที่ลิสทำก็จะออกไปทางโทนน้ำตาลเข้มๆมากกว่า จนกระทั่งวันหนึ่งลิสอัพ ไอ จี ที่ถ่ายคู่กับรถเกียร์เรานี่แบบโหสวยมากแอบเหมือนตัวการ์ตูนโทมิเอะเลยฮ่าฮ่า แถมพอยิ่งได้ไปร่วมงานกับพาด้าแล้วต่อยอดด้วยผมสีดำมาเรื่อยๆบวกเสื้อผ้าต่างๆยิ่งทำให้รู้สึกเหมือนตัวตนของลิซ่าโตขึ้นไปอีกขั้นดูแพงขึ้นมากๆภาวนาว่า comeback รอบหน้าอยากเห็นลิซ่าในลุคที่เรียบหรูดูแพงใน เอ็ม วี หรือเวลาขึ้น stage โปรโมทแบบนี้บ้างส่งกระแสจิตหวังว่าสไตลิสต์จะรับรู้ฮ่าฮ่าเหมือนกระทู้มาอวยเลยแต่แบบสวยมากจริงๆนะใครมีความเห็นยังไงก็มาแชร์กันได้ถือซะว่าพูดคุยกันแก้เหงาระหว่างรอให้ไวรัสหายไปสาวๆจะได้ comeback แบบสบายใจสักที ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความเห็นที่หนึ่งนะครับได้ตอบกลับว่า ส่วนตัวที่รู้สึกว่าลิซ่าดูโตขึ้นเพราะน้องพูดเต็มเสียงและพูดจริงจังขึ้นปกติที่ผ่านๆมาจะมีเสียงเล็กเสียงน้อยแต่รายการนี้ตั้งแต่ที่เข้าช่วง train เด็กน้องก็ใช้เสียงที่ทุ้มต่ำลงกว่าที่เราเคยเห็นคือตอนที่น้องเป็นไอดอลตลอด พูดยาวขึ้นมีกระบวนการคิดมากขึ้นจากรายการเก่าเราจะเห็นน้องมองคนอื่นพูดแล้วตัวเองได้แต่ผงกหัว part ที่ถามเพื่อแสดงความคิดเห็นก็จะเป็นบทของสมาชิกคนอื่นไป เราไม่เคยเห็น action ด้านอื่นๆของลิซ่ามากนักในเกา คิดว่าถ้าน้องไปรายการประเภทนี้บ่อยๆจะเริ่มเจนเวทีและรู้จังหวะมากขึ้นเปรียบเทียบจาก อี พี แรกถึงปัจจุบันน้องก็เริ่มนิ่งเริ่มชินเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นมากๆไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างแล้วกันนะครับ อันนี้แอบเห็นด้วยครับเวลาออกรายการที่เก่าส่วนมากจะเห็นแต่มุมน่ารักน่ารักหรือไม่ก็พี่ๆในวงตอบให้แทนซะมากกว่าส่วนตัวเองได้แต่ยิ้มขำๆพยักหน้ารัวๆส่วนตัวว่า character ลิสจริงๆน่าจะไม่ถึงกับสดใสจะอะไรขนาดนั้น เวลาดูใน Blackpink House จะสัมผัสได้ในบางมุมที่มีความแบบนิ่งๆเรียบๆแค่ไม่ค่อยได้เห็น ส่วนมากจะตัดให้เห็นแต่ part ที่สดใส หัวเราะร่าเริงน่ารักน่ารัก นี่ว่ารายการเนี้ยเหมือนทำให้เราได้เห็นอีกมุมนึงของลิสเยอะขึ้น ทั้ง part ที่เวลาสอนก็สอนอย่างจริงจังมากๆ สายตาสีหน้าคือเปลี่ยนจากเจ้าแมวน้อยที่เราเห็นไปเลยนะฮะ ดูแล้วรู้สึกเลยว่าการที่จะมายืนอยู่จุดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่ได้จับฉลาก แต่มาเพราะความสามารถล้วนๆ กับเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมที่เราประหลาดใจมาก ไม่แน่ใจว่าทางรายการจัดให้ หรือลิสแต่งเอง หรือสไตลิสต์ วาย จี แต่รู้สึกเลยว่าดูแพงมากๆ อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เราคิดคล้ายๆกับความคิดเห็นที่หนึ่งที่น้องดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เพราะบทบาทที่ต้องทำหน้าที่เป็น mentor ในรายการ มันต่างจากบทบาทในการเป็นสมาชิกของ BLACKPINK มากๆเลย ที่ผ่านมาถ้าอยู่ในเกาก็จะมีพี่จีกับพี่เจนนำเป็นหลัก พอต้องใช้อิงก็จะมีโรเซ่กับพี่เจน เป็นคนนำหลักเช่นกัน ดังนั้นน้องลิสอาจจะด้วยตามความถนัด น้องก็ให้โอกาสคนอื่นพูดออกสื่อเสียมากกว่า แต่รายการ Youth With You มันไม่ใช่เลย น้องต้องดูแลเด็กฝึกหลายสิบคน เวลามันก็มีน้อยที่ต้องพยายามสอนพวกเขาให้ผลงานออกมาดีที่สุด แถมไม่ได้มีทีมมาช่วยน้องสอน นอกจากมีล่ามคอยแปล ดังนั้นน้องต้องยืนตรงนี้ให้ได้ด้วยตัวเอง จริงๆ ถ้าไม่ใช่ตอนอยู่ในคลาส หรือต้องคอมเมนต์เป็นการเป็นงาน ลิซ่าก็ยังมีความเด็กน้อยอยู่นะใน อี พี แรกๆ กับ mentor คนอื่น ซึ่งเราว่าน่ารักดี ส่วนเมื่อถึงจังหวะที่ต้องจริงจัง ต้องดูกดดัน น้องก็ทำมันออกมาให้จริงจัง เพื่อให้ทุกอย่างมันดำเนินไปได้ตามที่ควรจะเป็น เราว่าน้องได้ดี ยิ่ง อี พี หลังๆเนี่ยผิวขึ้นเยอะเลยล่ะ ส่วนผมดำเราคิดว่าขึ้นอยู่กับชุดที่ใส่ว่าจะทำให้ดูโตหรือเด็กนะฮะ อย่างชุดที่สนามบินที่เปิดตัวผมดำก่อนไปมิลาน เราว่าชุดนั้นเด็กมาก แต่แต่งหน้ายังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ บวกผมยังหนาๆแปลกๆ แต่ตอนออก fashion week คือปังมาก เราชอบมาก จนมาถึงตอนนี้เห็นเหมือนกันว่าสไตลิสต์ทำงานดีมาก ชุดที่น้องใส่ออกรายการ Youth With You ดีงามทั้งหมด โทนสีบนหน้าไปกันกับชุด สีผมดำ ทำให้เครื่องหน้าน้องคมชัดขึ้นยิ่งขึ้นไปอีก เหมือนตุ๊กตามากๆ คือน้องลิสเหมือนตุ๊กตามีชีวิต แค่สีผมเปลี่ยน ก็ให้ความรู้สึกที่เปลี่ยนไป มันไม่ได้ง่ายๆ ที่จะทำผมหลายๆสีแล้วรอดนะ แต่แอบคิดว่าสีส้มตอนมาจิมักไม่เข้ากับน้องเท่าไหร่ สีอื่นเราโอเคหมดนะฮะ ไปดูความเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้เลยละกันนะครับ จับมือแรงๆเลย คิดเหมือนกันเลย ตอนเซตสนามบินให้ความรู้สึกน่ารัก แต่เหมือนผมหนาไปนิดนึง กับเมคอัพที่เบาไปนิด แต่ก็ยังให้ความรู้สึกน่ารักอยู่ดี เราชอบช่วงหลังจากปาด้า รู้สึกเมคอัพหน้าผมเสื้อผ้าดีขึ้นมากๆ ลิสเข้ากับผมสีดำที่ได้ตรงมากๆเลย มันทำให้ลุคดูทางการขึ้นนิดนึงด้วย ช่วงลิสทำผมส้ม เราก็เป็นอีกคนที่ไม่ชอบ คือไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่มันทำให้หน้าลิสหมองนิดๆ บางครั้งยิ่งเมคอัพเฉียวๆ ยิ่งทำให้ดูเหลืองๆไปเลย เป็นโทนสีที่เอาอยู่ยากนะเราว่า อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ทำไมเราชอบน้องตอนผมส้มมากๆ แต่ดันไม่ชอบน้องตอนผมทอง มันทำให้ผิวดูหมอง สังเกตไอดอลหลายๆคน เวลาทำผมทองต่อให้สวยมากๆ ก็ไม่ค่อยมีคนรอด แต่โรเซ่ทำสีทองแล้วแบบสวยมาก ขัดผิวสุดๆ สีอื่นน้องทำเราค่อนข้างชอบหมดยกเว้นสีทอง อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม มันน่าจะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วย สำหรับเราตอนลิสทำผมส้มก็สวยนะ ใน เอ็ม วี สวยดี แต่อย่างตอนที่ไปออกรายการที่ไหนนี่แหละเราจำไม่ได้ แล้วแสงไฟภายในห้องที่ถ่ายทำค่อนข้างน้อย พอเป็นภาพเคลื่อนไหวที่ไม่ใช่ภาพนิ่ง ออกมามันเลยรู้สึกแบบทำหน้าให้เหมือนลิสแอบมองไปเลย อันนี้เลยไม่รู้ว่าเมคอัพที่ดูเฉี่ยวไป หรือเพราะไฟไม่พอหรืออะไร จริงๆแอบอยากเห็นลิสย้อมฟ้าสุด ไม่ก็ม่วงจ๋าบ้างสักครั้ง จริงๆก็อยากให้ลองหลายๆสีหลายๆทรง อยากเห็นทำผมแสกปัดข้างสวยๆบ้าง แอบอยากให้ออกจากหน้ามาสัก comeback นะฮะ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ชูจักกะแลเห็นด้วยมาก เราเคยเป็นแฟนคลับที่ตามข่าวน้องตั้งแต่ Who's That Girl ส่วนตัวยอมรับในความสามารถน้องและ charisma ของน้องมากๆ แต่จะมีสะดุดบ้างเวลาดูคลิปสัมภาษณ์ เพราะน้องจะมีโมเมนต์ขี้อาย เสียงสอง บางครั้งจะพูดอะไรก็หันไปมองหน้าพี่ๆ เลยทำให้ไม่ค่อยคลิกตรงนี้ เลยเริ่มเปลี่ยนไปตามห่างๆอย่างห่วงๆ เป็นแฟนเพลงที่ตามเฉพาะคลิปผลงานแทน แต่หลังจากได้ดูรายการนี้ รู้สึกได้เลยว่าน้องเปลี่ยนไป ดูโตขึ้น มีความมั่นใจเป็นตัวของตัวเอง กล้าพูด และจุดนี้แหละมันทำให้น้องมีเสน่ห์มากๆ ตอนนี้กลับมาถือป้ายแฟนคลับเหมือนเดิมนะฮะ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เหมือนตอนแรกตัวลิสเองจะกลัวการย้อมผมดำ แต่ก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามันเข้ากับลิสมากๆ เราค่อนข้างชอบเสื้อผ้าหน้าผมตั้งแต่งานปาด้าแล้ว ยิ่งลากยาวมาในรายการ แถมได้เห็นมุมที่ไม่ค่อยได้เห็นเวลาลิสอยู่ในรายการเก่า ยิ่งประทับใจ แอบอยากรู้เลยว่าเสื้อผ้าในรายการเนี่ย คือทางรายการเป็นคนจัดหามาให้ หรือลิสแต่งเอง หรือสไตลิสต์ วาย จี ทำให้เหมือนเดิม แต่มันดีมากๆ เมคอัพนัวสวยสุดๆ อีกความเห็นต่อไปนะกันนะครับผม เดาว่าเสื้อผ้าน่าจะเป็นน้องหรือทาง วาย จี ช่วยดูให้ ชอบสุดคือเสื้อยืดขาวกับโคเซ็ตทอง คือสไตล์เหมือนไม่ตั้งใจอะ หยิบจากตู้มาก็นางแบบเลยอะไรประมาณเนี้ย ส่วนเมคอัพดีงามจริง ขนตาพลิ้วเพลา ลิปสติกสีสวยดูไม่เยอะแต่แน่น มโนขั้นสุดคือน้องมีช่างแต่งหน้าสไตลิสต์ส่วนตัวเองเลย อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เห็นด้วยครับ ถ้าสังเกตจะพบว่าการไปออกรายการที่จีน เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ LISA จริงๆ จากคนที่ไม่มั่นใจต้องเอาหน้าม้าปิดเหม่งไว้ตลอด สร้างเซอร์ไพรส์โดยการเป็นเหม่งสถานโลกจนติดเทรนด์โลก จากคนที่กลัวการย้อมผมดำ ตอนนี้จัดผมดำยาวๆ ยังไม่ย้อมเป็นสีอื่นเลย จากคนที่เคยถูกค่อนขอดว่าไม่กล้าพูด พูดเสียงสองกลายมาเป็นครูพี่เสือ จากคนที่เป็น perfectionist ไม่ทำถ้าไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กล้าออกคลิปเต้นที่ในแบบที่ตนไม่เคยทำมาก่อน ทุกอย่างเกิดขึ้นในช่วงที่ LISA ได้ไปทำงานที่จีน เหมือนการมาเป็น mentor ในครั้งนี้ น้องได้ปลดล็อกตัวเองแล้ว กล้าที่แสดงความเป็นตัวเองให้คนอื่นรับรู้มากขึ้น กล้าที่จะทำหลายๆอย่าง โดยที่ไม่กลัวว่าจะออกมาแล้วไม่สมบูรณ์แบบ ส่วนหนึ่งแน่นอนเป็นเพราะการทำงานภายใต้การกำกับของค่าย ภายในวงถูกวางรูปแบบไว้หมด ว่าใครจะเป็นคนพูด ใครพูดได้แค่ไหนบ้าง ก็ต้องเข้าใจข้อจำกัดของ LISA ในส่วนนี้ด้วย ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับที่ใต้คลิปเลยนะฮะ คลิปหน้าอยากพูดเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ